ดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาพบกับ BBAP นะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับฮาราเหมือนเดิมจากครั้งที่แล้วที่ชื่อว่าแขกมา อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสวน แต่ก่อนที่จะไปดูต้องกด
กด ไลค์ ไลค์ กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะไป
เราสวนผักคือเราปลูกผักเยอะมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ใช่อันนี้คือของเรามาจากใกล้ป่ามากบ้านเรานี่ถ้าเห็นก็จะเป็นต้นไม้เยอะแยะเลยนะ เราไปดูกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปในที่สวนผักเลย
เราจะไปเข้า สวนผักเลย
ค่ะ มาสวยจัง
นี่คือสวนผัก ก็ต้องเดินไกลนิดนึง
นี่ค่ะสวนผัก
สวนผักคือข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นมันนะคะ สวนผักคือมันจะเป็นข้างหลังของโรงโรงรถนะ
คือผักเยอะมากค่ะทุกคน
ให้ทุกคนที่ผักเยอะมาก
นี่
คือผูกปักผักกลางมุ้งด้วยนะ
กับ
ถ้านี่เดี๋ยวจะพาไปดูมะเขือเทศ
นี่
นี่มะเขือเทศ
ได้ลูกแล้วนะน่ากินมากเลยผลของเขาเนี่ย
นี่ได้ลูกมาแล้วเยอะด้วย แดงมาก ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทับทิม
คือต้นใหญ่มาก
นี่คือต้นทับทิมนะ แต่มันจะเป็นทับทิมบ้านแล้วนี่มีลูกเราด้วยนะ
กำลังจะได้กินแล้วค่ะ
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ดอกดาหลานะ แต่คือมันยังไม่ออกดอก อันนี้ก็จะเป็น ผักสลัด
น่ากินมากเลย โตแล้วเนาะ
นี่ก็จะเป็นผักสลัดกลางสามมุ้งมุ้งนะ เดี๋ยวพาไปดูดอกดาวเรือง คือปอปลูกเกือบทุกอย่าง แต่บางครั้งมันก็จะพูดผิดไม่รู้เพราะอะไร นี่คือดอกดาวเรือง คือก่อนหน้านี้มันขึ้นเยอะมากแต่
เฮ้ย
มันไอ้นี่แล้วอ่ะ ก็มีต้นพริกด้วย
น่ากินมากเลย
ใช่แล้วก็จะมีต้นเงาะต้นนี้ เดี๋ยวนะแล้วก็มี เออ แล้วก็จะมีต้นทุเรียนด้วยนะทุกคน
ทุเรียนอยู่ไกลมาก
ทุเรียน ก็จะเป็นแบบทุเรียนคือลูกมันยังไม่ขึ้นนะ มันตอนแรกมัน <coughs> ตอนแรกอะคือปลูกไว้แล้ว แต่ มันเหี่ยวตาย ตอนนี้ก็เลยแบบก็ใช้อันเดิมนั่นแหละ แล้วก็แบบรดน้ำมันบ่อยๆ มันก็เลยกลับต้นไม้เขียวเหมือนเดิม นะทุกคน แล้วอันนี้คือตอนแรกผักบุ้งทุกคนนี่คือต้นผักบุ้งไม่เชื่อดูเลย
แล้วก็ต้นมะเขือเทศนะ
นี่คือผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะนี่คือผักบุ้งคือปลูกต้นเดียวแล้วก็ปลูกไปคือไม่ได้กินอ่ะ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วมันก็ขึ้นมาเอง
ไม่รู้ว่าทุกคนสงสัยมันจะโตเดี๋ยวมั้ง
ใช่ทุกคน <coughs> อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ ส่วนอันนี้ปลูกคะน้าไว้แต่หญ้ามันจะขึ้นก่อน อันนี้ก็ต้นเงาะ
นี่ปลูก
นะทุกคน คนเดี๋ยวจะพาไปดูต้นหอม
แดดเยอะมากทุกคน
หอมใหญ่นะทุกคน
แดดแดดแข็งมาก
นี่หอมใหญ่ ปลูกไว้ สี่ต้น ทุกคน <coughs> ก็จะมี แล้วก็จะมีหลายต้นเลยนะทุกคน อย่าลืม อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย